พี่น้องมือนี่คุณยายมาส่งหลานๆ ถ้าจำได้เมื่อหลายปีก่อนนาริตะเคยไปกินส้มตำบ้านคุณยาย ถ้าคนได้ดูคลิปนั้น
นี่ยังไม่เกิดนะคะ
สมัยไม่มีโตเกียว
มันยังไม่มี
คุณยายเอาสตรอเบอรี่มาให้แซ่บบอ
หวานฉ่ำเลยค่ะ
อร่อยไหม
บอส
ให้น้ำตาลรีวิวเร็ว
เรารีวิวเร็วน้ำตาล
พี่อยากกินพี่มากินพี่เคยกินแล้วไงพี่รู้ว่ามันอร่อยมึงกิน
นี่ฉ่ำมากจริงๆ
ใส่อันแคลอยู่
ไหนไหนไหนโตเกียวไหนเอาลูกไหนลูก
อร่อยมากเลยมันนุ่มมันหวานมันหวานมาก
ไม่ใช่ไม่ได้มีแค่สตรอเบอรี่นะ
อะไรอ่ะ
มึงนี่มีอะไรคะข้างในนี้
หมูทอดก็มี
น่าสนใจอยู่นะหมูทอด
เอาไปเร็ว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 
ก็ให้โต อ่ะชอบเหมือนกันจ้า
โตเกียวโตเกียวกินสตรอเบอรี่โชว์
ไอ้แต่นั่งใหม่นั่งใหม่
โตเกียวหน่อย
นั่งหันหน้าเข้าไปดีๆ
ไม่
งาบขึ้นงาบขึ้นงาบขาขึ้น
แซ่บหลายแซ่บปะ แซ่บไหม
ไม่เจ็บ
แซ่บ
แซ่บ นาริตานาริตาเอาลูกใหญ่ไหมลูก
ขอบคุณค่ะหรือยังขอบคุณค่ะหรือยัง
ลูกใหญ่เลยลูก
มันหัวเชื้อเท้า แล้วมันหวานด้วยนะ
ลูกใหญ่อร่อยอร่อย หรือว่ายังมีกินไม่เลย
อันนี้อร่อยอร่อยที่สุดไปยังไม่มีอร่อยกว่านี้อยู่ อันนี้อร่อยที่สุดไปที่เคยกินมาหรืออร่อยกว่านี้มีอยู่
ไม่มีอันนี้อร่อยมาก
อร่อยสุดแล้วมีอันนี้
จริง แต่กินมาที่
ขอโทษนะคะอันนี้คือซื้อ
30 ปี ซื้อในสวนเขาเลยเด็ดวันนี้เลย
สวนเขาขายอยู่เขาจะเก็บมาขายนะ
เด็ดวันนี้เลยแต่อันนี้ต้องกินวันนี้ ถ้าสมมติเอาเดิน อันนี้คือเขาไม่ให้ปิดปาก
อ๋อ ป๊าด โอ้ยเฮีย
เอฟซี
อร่อยมาก เดี๋ยวกินข้าวเหนียวกับหมู
เอ๊
แซ่บมาก
นาฬิตาหิวข้าวไหม นาฬิตาหิวข้าวไหม หิวข้าวไหมคะ หิวข้าวไหมคะ
น่าจะหิวแป๊บนึงไอ้แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปอยู่แป๊บนึง
นาฬิตาหิวข้าวไหมลูก หิวข้าวไหมคะ โอ้ยนาฬิตาเก่งจัง
ค่อยๆกินค่อยๆกิน มาเร็วหนึ่งสอง ช่ำ เอาปุกวาเร็วหนึ่งสองสาม
โกกวาโกจีนสุริยะ
ไป ไป อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง
โกกวาโกจีนสุริยะ
ไปก่อน
โกกวาโกจีนสุริยะโกกวาโกจีนสุริยะ
ดูแล้วเกิดลมดิเนาะกินกับยิ้มเลยเนาะ
แม่
แต่ว่าต้องไทยกับรับด้วยนี่ตี 2แล้วพี่น้องเด้อตี 2ไทยแลนด์เด้อ อะไรเนี่ยเชียร์อะไรเนี่ย เชียร์เวีย
บินไปไหน
T R T R เตรียมตัวกระโดดนะหนึ่งสองจุ่ม
เคยไปอันนั้นหรือยังไอตึกใหม่ของสุวรรณภูมิอ่ะ
ยังเพื่อต้องนั่งรถไฟ
ที่นั่งรถไฟไปเออที่เคยไปแล้ว
มันต้องคืออย่างไปไปไหน
ขึ้นรถไฟประมาณ5 นาที
บอกมันต้องไปไหน
แล้วแต่ประเทศที่เราไปกัน
นี่ตาบอก FC หน่อยเราจะขึ้นเครื่องแล้วนะคะ
เอาไปสิเดียวเจอกันนะคะประเทศไทยมาสิ
ไม่อยากกลับบ้านไม่อยากกลับบ้าน
เอาไปใช้ล่ะจะไปไหนล่ะ
จะไปไหนต่อคะ
พ่อพูดผิดหรือเปล่า
พ่อ
อยู่กับพ่อ
ค่ะ
พ่อไหน พ่อชื่ออะไร พ่อหนูชื่ออะไร
ลืมชื่อพ่ออะไรตอนนี้
รู้จักชื่อพ่อไหมล่ะ ชื่อพ่ออะไรผู้ใหญ่บ้านอะไร
จาก
ไม่รู้จัก รู้จักชื่อพ่อหรือเปล่าเนี่ยเนาะ
รู้จักชื่อพ่อเราจะได้ไป
คนนั้นดีเนาะพี่น้องเนาะไปไสก็มีผู้ใดฮัก ไปประเทศนอกยังมีแม่แม่ FC เอาแนวอยู่แนวกินไปให้จั่งแม่นผู้ใหญ่บ้านเลามีบุญหลายจั่งแม่นไปไสมีแต่คนฮักคนแพง พี่น้องสังเกตเบิ่งบ่สังเกตเบิ่งอันซุมอันผู้โดยสารซุมไปท่องเที่ยวประเทศนอกอันนั่งอยู่ข้างอันในสนามบินเพิ่นซอมเบิ่งน้องนาริตะน้องโตเกียวเพิ่นก็ยิ้มไปนำขนาดอันไทต่างชาติเห็นเขาเจ้าก็ยังฮักยังแพงแหมพี่น้อง ผู้ใดสังเกตเบิ่งบ่จ้าผู้ชายคนที่นั่งอยู่ข้างหลังข้างหั้นเพิ่นเหลียวเบิ่งน้องโตเกียวกินสตรอเบอรี่เพิ่นก็ยิ้มเพิ่นคือสิฮักคือสิแพงเด้เนาะขนาดหัวแต่เห็นเด้นั่น ซั่วเฮาหยัง เบิ่งตั้งแต่คองตั้งแต่อยู่ในท้องเนาะก็สิฮักก็สิแพงแรงคือกันล่ะเนาะพี่น้อง เอ้าพี่น้องส่ำนี้ล่ะสิมาบอกว่าคนดีไปไสก็มีแต่ผู้ฮักผู้แพง เบิดเวลาเที่ยวแล้วกลับแล้วกลับประเทศไทยแล้วจ้า